วันนี้ก็มาหาสาวลอยขึ้นฟ้านะทุกคน เอาคนไหนดีวะ เอา ไปไหม
หลงรักเธอไปแล้วนะ ฉันไม่ได้เจ้าชู้นะ
จะพาลอยขึ้นฟ้า
แอบเห็นเธอนั่งตรงนั้นและคงมีสักวันที่ฉันได้รักเธอ
โอเค ตามมาเลย ก่อนจะไปขอแกล้งนางซะหน่อย
อยู่คนเดียวเดินคนเดียวมาหลายปี ก็ไม่มีใครเลยสักคนละสักที โสดและซิงอยู่แบบนี้ ก็อยู่มานานโดยไม่มีใคร
โอเค ประมาณนี้แหละ
มีสิ่งเดียวที่เป็นเพื่อนเวลาเหงา
ไปเลย
จิบเบาๆแอลบางๆ listen music คนรอบกายไม่มีผลเลยสักนิด ALONE
เอา ไม่ถึงเฉยเชี่ย เอาใหม่เอาใหม่
จนฉันได้มาเจอกับเธอ เธอนั้นสวยเกินกว่าใครไหน และฉันเองก็เข้าใจ Oh no หลงรักเธอไปแล้วนะฉันไม่ได้เจ้าชู้
นางบอกจะได้ไงเนี่ย ได้เคยทันแล้ว นี่ไง
นะ
ได้แล้ว
แอบเห็นเธอนั่งตรงนั้นและคงมีสักวันที่ฉันได้รักเธอเข้าไปแล้วนะ
พี่เก่งปะล่ะได้เฉย
ความน่ารักของเธอมันทำใจละลายอีกหน่อยมันคงต้องวายต้องโทษเธอทำไมนะจึงดูดี
Hello, it's me.
เอาโดดไปทำไมตรงนั้น โอเค เดี๋ยวเรามารับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming
เฮ้ย จะทำอะไรอ่ะ ไม่เอา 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 แม่จ๋าช่วยด้วย ลูกไม่อยากหัวโต
かこの夢は覚めてしまうだろうな。
มีอะไรหรอ
青い影が揺れる街角。
เต้นท่าโชว์ซะหน่อย
君 の虜に なってしまえば きっとこの夏は充実する のも っと噂の Dreaming 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming 忘れないで。
Tig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam pamparam param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam.
でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。